สวัสดีครับ นะครับ เช้านี้อยู่กันที่หาดชลาทัศน์สงขลานะครับ เราจะมา อ่าชิมชิมกาแฟ นะครับ ชมวิวกันที่มุ่งมั่นคาเฟ่ แอนด์รีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าที่นี่เขามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ที่บรรยากาศนะครับ โดยรอบ ก็บอกว่า เป็นร้านกาแฟริมทะเลที่มีพื้นที่กว้างมากนะครับ เพราะว่านู่นตั้งแต่ชายหาดนู้นนะ นั่งยาวนะครับ ยาวไปถึงชายหาดนู้นได้เลยนะครับโอ้ไปลึกๆเลยนะครับ วันนี้ก็มีคนมากางเต็นท์ด้วยนะครับ ที่ร้านเนี่ยเขาจะมี อาหารเช้ามีกาแฟมี อะไรเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา สั่งกันนะครับ นี่ครับ สุดยอด บาร์เทนเดอร์มือหนึ่งครับ เพราะอีกมือหนึ่งจับปากกาอยู่นะครับ อ๋อสองมือเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกาแฟร้อนผมมัน เอากาแฟเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
แล้วใส่ผงโอวัลตินเข้าไปนะ
แล้วโอวัลตินสามสิบเปอร์เซ็นต์ คำว่าเปอร์เซ็นต์คำว่าเปอร์เซ็นต์ช่วงนี้มันมันฮิตไง
อย่างนี้เหรอ
ใช่ไหม
ที่ตรงไหน
โอ้โห สุดยอดสุดยอดมือหมุนนะครับมือปั่นมือปั่น โอ้โห
แล้วถ้าขายคันเดียวอ่ะ อย่างนี้เขาจะหนี
นี่คือ บรรยากาศโดยรอบนะครับชายทะเลตอนเช้าเช้านะครับ หลายคนชาวบ้านอ่า คนเขาจะมา อาบแดดนะครับ มาดูบรรยากาศ แล้วก็แสงแรกๆนะครับบางวันก็จะมีวัวชนนะครับ ก็มาเดินด้วยนะครับ เรามา มากินกาแฟแล้วนะครับก็มาชมบรรยากาศด้วยช่วงนี้อากาศสดใสมากนะครับลมก็ พอดีเลยนะครับ อร่อยครับ อร่อย ผสมกัน ระหว่างกาแฟกับโอวัลตินนะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ สามารถแวะ มากินกาแฟนะครับ แล้วก็ มาชมบรรยากาศเช้าๆกันได้นะครับ ที่ มุ่งมั่น คอฟฟี่นะครับ กาแฟอินดี้ นะครับ ชายทะเลนะครับ โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยนะครับ ก็มากันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ